Y Short Film by Why Y Love ขอเสนอหนังสั้นชวนยิ้มยิ้ม Open เพราะความรักไม่ใช่ความลับ หนังสั้นสัญชาติเกาหลีออกฉายในปี 2015 หนังใช้เวลาเพียง 11 นาทีเท่านั้นนะคะ คลิปนี้มาในรูปแบบพอดแคสต์นะคะ จริงๆ เรื่องนี้แอดเขียนสคริปต์และอัดเสียงเสร็จนานมากๆแล้ว และเคยมีคลิปของหนังสั้นเรื่องนี้ด้วย แต่พอมีเวลาได้หยิบไฟล์เสียงเรื่องนี้มาเพื่อจะตัดต่อภาพและไฟล์ ก็พบข่าวร้ายว่าแอดทำไฟล์หนังเรื่องนี้หายจ้า ดังนั้นคลิปนี้จึงเอาเป็นว่ามาฟังแอดเล่าเรื่องน่ารักน่ารักสั้นๆ แบบฟังเพลินๆแล้วกันนะคะ Open ค่ะ หนังเปิดฉากที่ยุนแจค่ะ วันนี้เขามาทำรายงานที่ห้องของเพื่อนชื่อคิมฮันโด แต่ตอนนี้คิมฮันโดเนี่ยออกจากห้องไปคุยโทรศัพท์อยู่ด้านล่างของที่พักค่ะ ยุนแจเปิดหน้าต่างออกไปก็เห็นเพื่อนคุยโทรศัพท์อยู่ไม่ขึ้นมาสักที ฝนก็กำลังจะตกแล้วฝ่ายคิมฮันโด ซึ่งต่อไปอาจจะขอเรียกเขาว่าคิมนะคะ คิมเนี่ยกำลังคุยโทรศัพท์กับแฟนหนุ่มอยู่ด้านล่างของหอพักค่ะ ปลายสายก็คือแฟนของคิมนั่นแหละ บอกว่าจะขอมาที่ห้องของเขาในคืนนี้ได้ไหม คิมก็บอกว่าไม่ได้หรอก เพราะคืนนี้เขาจะต้องทำรายงานกับเพื่อน วันนี้คงไม่สะดวก และเหมือนปลายสายจะเมาหน่อยๆ อีกทั้งคงงอแงที่มาห้องของคิมไม่ได้ค่ะ คิมจึงบอกปลายสายไปว่าที่รัก วันนี้มันไม่ได้จริงๆ พรุ่งนี้ค่อยมาแล้วกันนะ ตอนนี้นายเมามากแล้ว นายไปพักผ่อนเถอะนะ อีกทั้งยังบอกรักคนปลายสายเสร็จสรรพก่อนวางโทรศัพท์ไปค่ะ คุยโทรศัพท์เสร็จคิมก็เดินขึ้นห้องไป พอเปิดประตูห้องยุนแจเนี่ยก็แซวๆคิมนะคะว่าอะไรกัน ทำไมนายถึงต้องออกไปคุยโทรศัพท์ข้างนอกล่ะ นายกำลังจีบสาวอยู่หรือไง คิมยิ้มให้ค่ะแล้วว่าแหม ถ้ามีก็ดีสิ ฉันก็รอให้นายแนะนำอยู่นี่ไง ยุนแจก็ว่านายจะให้ฉันแนะนำสาวให้ ยังกับที่ผ่านมาฉันไม่เคยทำงั้นแหละ ฉันแนะนำสาวๆให้นาย นายต่างหากล่ะที่ปฏิเสธสาวๆพวกนั้น นี่ฉันถามจริง นายไร้สมรรถภาพทางเพศหรือไง หรือว่านายเป็นเกย์ คำถามนั้นทำให้คิมเนี่ยแอบสะดุ้งเล็กๆ เพราะเขาไม่อยากให้เพื่อนรู้ว่าตัวเองเป็นเกย์ ไม่อยากให้เพื่อนรู้ว่าตัวเองมีแฟนเป็นผู้ชาย คิมจึงว่าโธ่ยุนแจ ฉันไม่มีแฟนก็ว่าน่าเศร้าแล้วนะ นี่ยังโดนนายยัดเยียดว่าฉันเป็นเกย์อีกเหรอ ยุนแจก็หัวเราะค่ะ แล้วก็ยังว่าอีกว่า งั้นนายก็บอกฉันมาสิว่าผู้หญิงคนนั้นเขาเป็นใคร คนที่คุยกับนายอ่ะ ยุนแจค่ะ เขาคิดว่าคนที่คิมคุยด้วยเนี่ยเป็นผู้หญิงคนนึง โดยที่ไม่รู้เลยว่าคนที่คิมคุยด้วยจริงๆแล้วอะค่ะ เป็นแฟนหนุ่มของคิมนั่นเอง ท่าทีของยุนแจค่ะ อยากรู้จริงๆว่าคิมกำลังคุยกับใครอยู่ ซึ่งคิมก็ไม่ตอบค่ะ แล้วจังหวะนั้นเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้นพอดี เป็นแฟนหนุ่มของคิมนั่นแหละที่โทรมา คิมไม่รับโทรศัพท์ค่ะ นั่นทำให้ยุนแจเนี่ยยิ่งอยากรู้เข้าไปใหญ่ ก็ตามประสาเพื่อนนะพอเห็นเพื่อนตัวเองมีท่าทีมีความลับก็อารมณ์แบบอยากรู้อะค่ะ ยุนแจเนี่ยพอเห็นคิมไม่รับโทรศัพท์ก็แบบเขาก็เหล่ตามองโทรศัพท์ของคิมแล้วก็ยิ้มยิ้มอะค่ะแล้วว่าอ้าวทำไมนายไม่รับโทรศัพท์ล่ะมันต้องเป็นเธอคนนั้นแน่ๆเลยคิมก็เลยมองยุนแจค่ะแล้วก็ว่านายอย่าเดาส่งเดชได้ไหมเพื่อนฉันมันโทรมามันเมาแล้วมันก็เริ่มเรื้อนอะนายอย่าไปสนใจมันเลยแต่ยุนแจก็แบบไม่เชื่อไงเสียงโทรศัพท์ยังคงดังไม่หยุดนะคะยุนแจก็เลยคว้าโทรศัพท์ไปดูค่ะปากก็ว่าคิมนายดูมีพิรุษนะไหนฉันขอดูหน่อยซิว่านายซ่อนพิรุธอะไรเอาไว้ซึ่งคิมเนี่ยก็ลุกขึ้นไปแย่งโทรศัพท์คืนนะคะโดยคิมอะค่ะดันยุนแจติดผนังห้องเลยมือเนี่ยจิกหัวอีกต่างหากคิมเขาก็แย่งแบบจริงจังนะคะคือไม่อยากให้ยุนแจรู้ไงว่าใครโทรมาซึ่งยุนแจเขาก็ไม่ยอมใช่ไหมเขาก็อยากรู้ไงเขาก็ซ่อนโทรศัพท์ไว้ด้านหน้าค่ะซึ่งมันทำให้คิมเนี่ยมือนึงอะจิกหัวยุนแจอยู่แล้วอีกมือนึงเนี่ยก็จะเอื้อมมืออ้อมตัวยุนแจไปแย่งโทรศัพท์คืนนะคะแต่มือเขาเอื้อมไม่ถึงไงคิมก็เลยเอื้อมมือค่ะลอดหว่างขายุนแจค่ะเพื่อที่จะไปแย่งโทรศัพท์ซึ่งถ้าดูผ่านๆมันก็เหมือนกับคิมอะกำลังจับลูบๆน้องชายของยุนแจอยู่อะค่ะแล้วจังหวะนั้นเองค่ะผู้ชายคนนึงก็เปิดประตูเข้ามาเห็นภาพชวนเข้าใจผิดนั้นผู้ชายคนนั้นก็คือแฟนของคิมนั่นเองแฟนของคิมเดินเข้ามาในห้องค่ะแล้วก็มองยุนแจค่ะแล้วก็หันไปมองหน้าคิมแล้วก็ว่านี่ใช่ไหมเหตุผลที่นายไม่อยากให้ฉันมาที่ห้องคิมก็ว่าอะไรกันฉันเห็นว่านายเมาแล้วก็เลยไม่ให้มาแถมยังขยิบตาให้แฟนอีกนะประมาณว่านายช่วยเล่นตามน้ำหน่อยได้ไหมเพราะเพื่อนฉันเนี่ยไม่รู้ว่าฉันกับนายเป็นแฟนกันแต่นาทีเนี้ยคุณแฟนหึงจนไม่อยากจะสนใจแล้วว่าใครจะรู้หรือไม่รู้ว่าพวกเขาคบกันแฟนก็ว่าทำไมฉันทำให้นายต้องขายหน้าหรอหรือว่านายกำลังกลัวอะไรประโยคนี้ค่ะด้วยความที่แฟนของคิมอ่ะเข้าใจผิดคิดว่ายุนแจคือกิ๊กใหม่ของคิมอะค่ะแฟนของคิมก็เลยเหมือนถามคิมอะค่ะว่าหรือว่าคิมเนี่ยกำลังกลัวว่ายุนแจเนี่ยจะรู้ว่าคิมเนี่ยมีแฟนแล้วคิมก็ว่าไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละฉันต้องทำรายงานต่อนายกลับไปเถอะซึ่งคุณแฟนก็แบบไม่กลับไงแถมยังทำท่าทางแบ๊วใส่อีกต่างหากอะค่ะแต่ผลที่ได้รับกลับมาก็คือคิมทำท่าแบบนายทำบ้าอะไรเนี่ยฉันไม่ว่างวันนี้ฉันไม่มีเวลาคุยกับนายหรอกคุณแฟนก็เลยหันไปทักทายยุนแจและทำท่าจะพูดอะไรสักอย่างนึงอะค่ะแต่คิมก็ขัดไว้ก่อนไม่ให้พูดแล้วว่านายกลับไปเถอะอย่ากวนฉันเลยคุณแฟนก็เลยเข้าใจผิดไปใหญ่เลยค่ะแล้วก็ว่าฉันกวนนายงั้นเหรอฉันกำลังรบกวนการเดทของนายอยู่สินะคิมเห็นว่าเรื่องท่าจะไปกันใหญ่บวกกับไม่อยากให้ยุนแจสงสัยจึงลากตัวแฟนออกไปข้างนอกพอกลับเข้าห้องก็พบว่ายุนแจเนี่ยกำลังจะออกจากห้องเช่นกันคิมจึงถามว่าจะกลับแล้วหรอยุนแจก็ว่าฉันรู้สึกเหนื่อยๆนะวันนี้ขอกลับก่อนละกันรายงานเนี่ยในส่วนของฉันเดี๋ยวฉันส่งให้พรุ่งนี้ละกันนะพอยุนแจไปแล้วค่ะคิมก็เลยนั่งคิดหนักเลยก็แอบเครียดแหละแฟนก็เข้าใจผิดไปใหญ่โตแถมเพื่อนก็มีท่าทีสงสัยแอบคิดว่าคิมอะกลัวเพื่อนอย่างยุนแจจะรู้ว่าตัวเองเป็นเกย์คิมก็คิดมากแหละเขากลัวว่าถ้าเพื่อนรู้ว่าเขาคบผู้ชายเพื่อนจะมีท่าทีเปลี่ยนไปมั้งนะแล้วอยู่ๆประตูห้องก็เปิดออกค่ะเป็นแฟนของคิมนั่นเองที่กลับมา คิมเดินเข้าไปกอดแฟนค่ะ แล้วว่าเมื่อตะกี้ขอโทษนะ ฉันตกใจนะเลยทำกับนายไปแบบนั้น แล้วทั้งคู่ก็ปรับความเข้าใจกัน คิมเลยชวนให้แฟนนอนค้างที่ห้องของตัวเอง ซึ่งแน่นอนคืนนั้นคิมกับแฟนก็ต้องมีเรื่อง love ๆระหว่างกันแน่ๆ ตอนที่คิมทำ oral ให้แฟนเสร็จแล้วใช่ไหมคิมก็ว่าฉันไม่มีถุงยางนะทำไงดี คิมเขาก็คงแหย่ๆแฟนเขานั่นแหละว่าฉันไม่มีถุงยางนะ ฉันขอไม่ใส่ได้ไหมซึ่งแฟนก็ว่าไม่ได้ ไม่มีก็ไปซื้อสิ คิมก็เลยหัวเราะค่ะ แล้วพูดจาทะลึ่งใส่แฟนนะคะ ตอนกำลังจะออกไปซื้อถุงยาง ตอนเปิดประตูห้อง คิมก็เห็นว่ายุนแจเพื่อนของตัวเองยืนอยู่หน้าห้อง คือจังหวะมันโบ๊ะบ๊ะอะค่ะ คิมอารมณ์แบบโป๊ะแตกและรู อารมณ์เหมือนโดนเพื่อนจับได้แล้วอะค่ะ ว่าคนที่ตัวเองบอกว่าเป็นเพื่อนขี้เมาเนี่ย จริงๆแล้วไม่ใช่เพื่อนแต่เป็นแฟนต่างหาก แล้วคิมก็เหมือนจะรู้ว่ายุนแจรู้แล้วว่าเมื่อตะกี้ในห้องตัวเองกำลังทำอะไรกับแฟน ก็เลยทำหน้าไม่ถูกอะค่ะ ซึ่งยุนแจเองที่บังเอิญมารู้ความลับของเพื่อนก็แบบก็ไม่รู้จะทำหน้ายังไง ก็เลยทำหน้านิ่งๆไว้ก่อนนะคะ แล้วว่าฉันลืมกระเป๋าตังค์ไว้ที่ห้องของนาย นายหยิบให้ฉันหน่อยได้ไหม แล้วเดี๋ยวฉันลงไปรอข้างล่างแล้วกันนะ คิมก็เดินลงมาค่ะ ยื่นกระเป๋าตังค์ให้ ทั้งคู่ก็ไม่พูดอะไรกันนะคะ อารมณ์แบบเลิ่กลั่กแต่ไว้เชิงกันนะคะ อารมณ์ฉันจะเริ่มพูดยังไงดีเนี่ย คิมก็เงียบ ยุนแจก็เงียบ ฝนก็กำลังโปรยกำลังจะตก ยุนแจรู้ว่าคิมกำลังจะออกไปไหน ก็เลยเปิดกระเป๋าสตางค์ตัวเองออกมา แล้วหยิบถุงยางในกระเป๋าตังค์ตัวเองแล้วยื่นให้ คิมก็รับไปแบบงงๆอ่ะ สีหน้าเหมือนจะถามยุนแจว่าที่ยื่นถุงยางให้เนี่ยมันหมายความว่ายังไง ยุนแจก็ว่าก็ไม่มีอะไร ฉันก็แค่เตรียมมันไว้ เอาไว้เตรียมพร้อมรบน่ะ ฉันไปละไว้เจอกัน แล้วยุนแจก็ยิ้มให้ แล้วก็หันหลังเดินจากไป คิมมองถุงยางในมือแล้วก็ยิ้มค่ะ นั่นคือคิมรู้แล้วว่ายุนแจรู้แล้วว่าตัวคิมเนี่ยเป็นเกย์แล้วก็มีแฟนเป็นผู้ชาย และยุนแจที่รู้แล้วว่าคิมเป็นเกย์เขาก็แสดงท่าทีมาแล้วว่ายุนแจเนี่ยไม่ได้รังเกียจไม่ได้มีท่าทีแปลกๆอะไรที่คิมเป็นเกย์ นั่นคือเพื่อนของเขารับได้ค่ะที่เขาคบผู้ชาย แถมยังมีเหน็บคิมเล็กๆก่อนจากอีกต่างหาก ก็ตรงประโยคที่ยุนแจหยิบถุงยางจากกระเป๋าตัวเองยื่นมือให้คิมและบอกว่าเขาเตรียมถุงยางนั้นไว้ เตรียมไว้เพื่อพร้อมรบนั่นแหละ นั่นคือยุนแจกำลังเหน็บคิมเล็กๆค่ะว่าคิมเนี่ยไม่เตรียมเลย ไม่พร้อมรบเอาซะเลยอะไรประมาณนั้น แล้วหนังก็จบแค่นั้น ความรู้สึกหลังดูจบก็คือมันเป็นหนังยิ้มๆนะคะ ดูแล้วแบบ ยุนแจ ฉันรักนายจัง ยุนแจเป็นเพื่อนที่ควรค่ากับการเป็นเพื่อนมาก เพราะยุนแจไม่ตัดสิน ไม่ด้อยค่าความเป็นเพศสภาพของคิม ซึ่งเป็นเพื่อนของเขาอะค่ะ จริงๆเป็นคิมเองซะอีกที่คิดเองเออเอง รวมทั้งคิดแทนเพื่อนอีกต่างหากว่า ถ้าเพื่อนรู้เพื่อนจะไม่เข้าใกล้ เอาจริงๆสังคมของเกาหลีก็ชวนให้เข้าใจได้นั่นแหละค่ะ ว่าทำไมคิมถึงคิดมาก และกลัวว่าเพื่อนจะรังเกียจหากรู้ว่าตัวเองเป็นเกย์ เพราะว่ากันตามความเป็นจริงสังคมเกาหลีก็ใช่ว่าจะยอมรับเรื่องราวของเพศสภาพได้อย่างกว้างขวาง เอาจริงเมืองไทยเองก็เถอะ เราอาจจะมองว่าประเทศของเราเปิดกว้างมากๆแล้วในเรื่องของเพศสภาพ แต่มันก็ยังมีค่อนข้างมากอยู่นะคะ ที่ยังไม่พร้อมที่จะยอมรับเรื่องนี้จริงๆอะค่ะ แต่สำหรับเรื่องนี้แอดยกความดีความชอบให้ยุนแจเลยค่ะ แอดว่าเขาใจกว้างมากๆนะ นอกจากเขาจะไม่อคติไม่ตัดสินไม่ด้อยค่าความเป็นเพศสภาพของเพื่อนแล้ว ท่าทีของยุนแจยังดูให้เกียรติในสิ่งที่เพื่อนของตัวเองเลือกที่จะเป็นนะคะ แอดถึงได้บอกว่ายุนแจเนี่ยเป็นเพื่อนที่ควรค่าแก่การมีไว้ในชีวิตเอามากๆเลย และถ้ามีเพื่อนแบบนี้เราก็คงอยากเก็บรักษาความเป็นเพื่อนกับเขาไปนานๆแน่ๆ คือเพื่อนดีๆมันก็หาไม่ยาก แต่บางครั้งมันก็ยากที่จะหาเจอนะคะ เอาเป็นว่าเรื่องนี้เป็นหนังสั้นอีกเรื่องนึงที่หากมีเวลาก็อยากให้ลองไปดูกันค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงแค่นี้ และพบกันใหม่กับ Y Short Film by Admin Why Y Love ใน EP ถัดไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ